เอาล่ะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงสีคร่าวๆในฉบับของผมเอง ซึ่งแผนการที่ผมได้เขียนลงไว้ในสคริปต์จริงๆต้องเขียนสคริปต์นะครับ ถ้าเกิดคุณขี้เกียจที่จะวาดรูปเป็นระยะเวลานานจนเกินไปทำให้คุณสุขภาพหลังไม่ดี ซึ่งรูปนี้เว้ยผมดีไซน์มาแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงสีอะไร ผมก็คิดคร่าวๆว่าผมจะเล่นตัวละครเป็นธีมสีม่วงนะครับถ้าถามว่ามีแบบสีไหมก็มีอยู่ ซึ่ง layer ที่มีใน layer ก็จะประมาณนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะขั้นตอนแรกถ้าเราอันนี้เพิ่ม layer จาก layer ซ้ำมา เวลาที่เราจะแก้งานมันจะได้ทำง่ายขึ้นนะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วก็ปิดไปแล้วเราก็จะมาลงสีกัน คือแนะนำให้ลงเป็นขาวดำก่อนนะครับ แต่ว่ารูปนี้ detail มันจะเหมือนจะไม่เยอะอะไรมาก แล้วแต่ความชอบคนนะ ซึ่งสีที่เราจะลงเป็นขั้นตอนแรกก็คือสี base นะครับ สี base เนี่ยผมจะเลือกเป็นสีที่มันเป็นโทนสว่างไปเลย แล้วเราค่อยไปใส่แบบความมืดเอาภายหลังอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการแบบเสนอวิธีแบบคร่าวๆแล้วกัน ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการสอนอะไรมากมายเป็นแบบเทคนิคอะไรแบบนี้เนี่ยแบบนี้เลยเอา layer สีมาไว้ด้านล่าง layer เส้นนะ แล้วก็ลงสีไปเลยที่มันเป็นสีม่วง แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ลงธีมสี ก็ถือว่าใส่ base สีตัวละครไปก่อนแล้วกัน base สีผิวใส่เป็นสีส้มนะ ผิวมนุษย์มันเป็นสีส้มเนาะใส่ไปเลย จริงๆถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ากลัวเสียเวลาคุณลงจิ้มจิ้มเอาก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมจิ้มเอาแล้วอ่ะ สีมันจะไม่เนียนอ่ะ มันจะแบบมีจุดขาวๆอะไรแบบนี้ ผมเลยระบายเอาดีกว่า เฮ้ยขาวขาวแบบนี้กูจะโดนเหลืองไหมเนี่ย จะโดนเหลืองไหมเนี่ย เหลืองไหมเนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ย โอ้ my god ผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย concept art ก็จะเป็นสาวเซ็กซี่นะ เซ็กซี่เลย เซ็กซี่เลยเสื้อผมขอเป็นสีดำเนื้อ ถ้าเป็นสีขาวมันไม่นั่นเลย โดนเซ็นเซอร์ไม่ มันจะโดนอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ไปดีกว่า เอาเป็นสีแดงก็ได้นะ แต่ว่าสีแดงมันจะให้ความรู้สึกแบบ เปรี้ยว มันเปรี้ยว มันแซ่บ มันเซ็กซี่ มันก็เซ็กซี่ไปอีกแบบนึงแหละ แต่นี่มันอยากให้มันดูแบบน่ากลัว แต่จริงๆเราสามารถมาแก้สีได้ภายหลังนะ เดี๋ยวอันนี้ลงไปคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ นั่นแหละครับสาเหตุว่าทำไมเราควรแยก layer แบบนี้นะ เวลาที่เราจะแก้สีเนี่ยมันจะได้ทำง่ายๆนะด้วยการเพิ่ม layer แล้วก็ นะล็อก layer ให้ออกจาก layer เก่ากันน้องๆอยากแก้สีนะ น้องๆก็อย่าลืมแบ่ง layer ไว้นะครับ เนี่ยผมว่ารูปนี้มันน่าจะติดเหลืองตรงที่นี่แหละ บอลอย่าให้ติดเหลืองเหอะคลิปที่2และคลิปแรกของคลิปวิดีโอเลยเนี่ย คลิปที่2ของช่องติดเหลืองแล้วเหรอ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยผมจะเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาเป็น layer multiply ใช้สีที่มันเข้มกว่านะสีแบบขาวดำนะเข้มกว่าสี base ของเราแล้วทีเนี้ยผมก็ล็อก layer แล้วก็มันจะเป็นเงาให้กับทำให้สีมันมีน้ำหนักขึ้น ตรงจุดนี้เพื่อนๆจะเห็นจุดขาวๆนะของสีก็คือเราลงไม่เต็มนะครับนี้ก็สามารถมาเก็บงานได้รูปจะได้เนียบส่วนจุดที่เพื่อนๆคิดว่ามันโดนแสงนะก็ให้เว้นไว้ไม่ต้องลงขาวดำนะครับ ไม่ดิไม่ต้องลงดำ โอเคตื่นกันยัง ไม่แน่ใจว่าคลิปวิดีโอผมเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆง่วงหรือเปล่า และในขั้นตอนต่อมาก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการลงเงาเหมือนกัน แต่ว่าเงาตัวนี้มันจะเป็นเงาที่ทำให้ภาพอะดูลึกขึ้น โดยปกติแล้วเงาอะในชีวิตคนเหมือนนะมันจะมีหลายเฉดมาก แต่ในอนิเมะอะจะแบ่งหลักๆเป็น 3 เฉดเว้ยก็คือแสงไอเฉดแสงเฉด base แล้วก็เฉดเงา อันนี้ก็คือผมอยากให้มันมีเงาที่ลึกลงไปอีกในส่วนที่แบบมันไม่โดนแสงอ่ะเช่นขาอะไรแบบนี้นะครับ เอาละครับผมได้ทำการลงเงาจนพอใจแล้วในขั้นตอนต่อมาเนี่ยผมก็จะมาเพิ่มเม็ดสีนะครับให้ตัวละครเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวละครเนี่ยสีผิวมันยังหม่นๆอยู่ มันยังไม่มีชีวิตชีวาใช่ไหมเออมันสีตุ่นๆส่วน layer เนี่ยผมก็จะใช้เป็น layer add color หรือว่า layer สีนั่นเองครับ ให้เราเนี่ยค่อยๆเพิ่มสีนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แบบ opacity สัก100สีมันก็จะออกมาสดแบบนี้นะครับ ค่อยๆเพิ่มเอา อาจจะฟังดูงงหน่อยนิดนึง แต่ว่าตรงส่วนที่มันโดนแสงเนี่ยสีมันจะเข้มกว่าส่วนที่ไม่โดนแสงนะครับอ่ะส่วนนี้ถ้ามีโอกาสก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ลึกกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้ได้ก็ยินดีด้วยครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการเก็บงานเตรียมปิดโปรเจกต์นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้มันจะเป็นการขั้นตอนที่ผมเนี่ย ลง texture ก็คือพื้นผิวของเสื้อเสื้อมีลายยังไง เราก็เก็บงานในส่วนของสี ในส่วนของเส้นที่เราต้องการที่จะทำให้มัน <laughs> เสร็จโดยที่เราคิดว่ามันเสร็จอะนั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไปดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไงตอนเสร็จ ภาพไปนี่คือจะเอาชุดดำทั้งตัวใช่ไหมเนี่ย <laughs> แบบผิวขาวอย่างเดียวนอกนั้นดำหมดเลย สีดำจริงมันก็เป็นสีที่แบบมีความหมายว่าความตายได้นะครับเพื่อนๆพอดีว่ารูปนี้เนี่ยอยากให้มันสื่อความหมายแบบ คือผู้ปลดปล่อยเว้ย Liberator ผู้ปลดปล่อย ใช่แล้วครับนางคือผู้ปลดปล่อยไม่มีชื่อ มีแค่ฉายา กับภารกิจในการฆ่าวิญญาณ หรืออาจจะฆ่าคนก็ได้นะถ้าคุณ แต่แปลกจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นผู้ปลดปล่อยทำไมใส่ไม้กางเขนมันก็ดูย้อนแย้งดีนะ ศาสนาคริสต์นะ ใส่ไม้กางเขน ก็มีคนก็ทำให้คนดูได้คิดอะไรวะ ไม้กางเขนมันเป็นแบบสัญลักษณ์ที่เตรียมไปด้วย story อะ หรือว่า you คือ sister เป็น sister ที่แปลกที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะครับ หรือว่าเป็นไปได้นี่คือ sister โอ้ น่ากลัวจังเลยอะ คือความจริงแล้วนางเกเป็นผู้ปลดปล่อยปีศาจใช่ไหม ปีศาจโดนนางจ้วกเข้าไปนี่น่าจะหลับเลย นี่มันเคียวดูดวิญญาณปะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับ รูปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคนดูมากๆที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะถ้ามีคนดูมาถึงท้ายคลิปแล้วส่วนตัวผมคิดว่าดูเพลินดีนะ สำหรับใครที่ดูรูปนี้นะครับ และอยากวาดตามเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้วาดรูป 100% เลยหรอก ผมก็วาดรูปเล่นเกมไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทุกวันฝึกแบบว่าอะไรที่มันยากขึ้นรับรองเก่งขึ้นแน่นอนครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย